คำว่า chatbot กับระบบ auto bot chat มันต่างกันนะทุกคน คือ chatbot ทั่วไปเนี่ยตอบก็ไม่เป็นภาษาคนรู้เลยว่า bot ตอบ มันก็ไม่น่าซื้อถามข้อมูลอะไรไปมากก็ไม่ได้ เพราะว่าเขามีpattern ให้แค่นั้น ซึ่งไอ้ chatbot พวกเนี้ยมันจะคนละตัวกับคำว่าระบบ auto bot chat คือคำมันคล้ายกันมากแต่มันต่างกันมากๆ ซึ่งคนก็จะหลงไปใช้แบบแรกอะเยอะ ทีเนี้ยผมจะพูดแบบ 2 ให้ฟัง ไอ้ตัวอันที่2เนี่ยหรือว่าอันหลังเนี่ยมันจะเข้าใจภาษามนุษย์มากๆ มากกว่า feel เหมือนพวก ChatGPT Gemini DeepSeek อะไรเงี้ยเห็นภาพใช่ไหมข้อดีอีกคือมันเชื่อมกับพวกระบบ CRM พวกระบบจัดการหลังบ้าน feel อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่มันเป็นระบบแบบครบวงจรอะ work กว่าแล้วก็เป๊ะกว่ามาก คือถ้าอย่างไอแบบที่1อะมันทำได้แค่บางอย่างเด้อย่างของบางเจ้าอะติดตามพัสดุสินค้าลูกค้าย้อนหลังไม่ได้ด้วยเด้อแค่แบบตอบแชทแล้วส่งข้อมูลส่งเลขที่บัญชีให้เฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งไอแบบหลังเนี่ยมันพัฒนาแล้วก็เป๊ะกว่ามากก็ ChatGPT อ่ะซึ่งมันก็ต่างกับไอพวกระบบแบบเดิมแบบทั่วไปที่ผ่านๆมาอยู่แล้ว แต่บางคนนะไม่รู้ไงคิดว่ามันคืออันเดียวกัน คิดว่ามันคือระบบเดียวกัน ก็เลยยังไม่ได้ใช้ไอแบบใหม่สักทีไออย่างถ้าเป็น chatbot ทั่วไปตอนที่ผมเจออะมันจะมีของหรือสินค้าที่หมดอายุอยู่ในสต็อกของเราใช่ไหมซึ่งระบบมันต้องตัดออก แต่บอทพี่แกไม่ตัดจ้าพี่แกส่งไอตัวหมดอายุอันนั้นอะพิมพ์ข้อความส่งลิงก์ส่งราคา ส่งเลขที่บัญชีไปให้ลูกค้า ลูกค้าก็โอนจ่ายเพราะลูกค้าก็ไม่รู้ว่ามันหมดอายุหรือไม่หมดไงเป็นยังไงต่อทีนี้ก็ run เข้าระบบออเดอร์ก็จัดส่งของหมดอายุไปให้ลูกค้าเลยสิคะหรือบางทีเราอัปเดตราคาหลังบ้านแล้วนะ แบบว่าราคาใหม่ถูกกว่าหรือแพงกว่า แต่ว่าพี่แกเนี่ยยังเอาไอ้ราคาเดิมเนี่ยส่งไปให้ลูกค้าอยู่โอ้โห มันจะเป็นยังไงล่ะทุกคน ระบบหลังบ้านรวนไปหมด เพราะว่าราคามันรวนไปหมด แต่ไอ้ตัวระบบ auto bot chat ตัวหลังเนี่ยที่มันเหมือนกับ Chat GPT อ่ะมันดีมาก มันแก้ปัญหาไอ้พวกนี้ได้หมดเลยครับ คือมันเข้าใจภาษามนุษย์มากๆ แล้วมันก็คุยกับเราเหมือนคนเหมือนเพื่อน มันก็โน้มน้าวใจลูกค้าได้เยอะกว่าได้ดีกว่า มันก็เลยปิดการขายได้ดีกว่าได้เยอะกว่ามาก และไอ้เรื่องปัญหาที่บอกว่าแก้ได้ทั้งหมดเนี่ย ทั้งเรื่องจัดการออเดอร์หลังบ้าน ติดตามลูกค้า ติดตามสินค้า ระบบโอนจ่าย วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกผสานกับข้อมูลของลูกค้าได้ทั้งหมด มันก็คือครอบคลุมระบบ CRM แบบครบวงจรสมบูรณ์แบบอะไอตัวนี้แหละถึงจะช่วยธุรกิจของเราได้จริงๆ ซึ่งผมมีตัวหนึ่งที่ work ที่สุด แนะนำที่สุดเลยก็คือ Ajubu AI ครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีจุดพิเศษก็คือเรื่องเชื่อมกับระบบ CRM ตัวท็อปในตลาดได้นี่แหละ เช่นพวก Salesforce HubSpot blah blah อะไรเงี้ยทำได้ดีกว่าตัวอื่นที่เคยใช้มามากๆ คือมันสามารถปรับแต่งให้เข้ากับแต่ละธุรกิจได้ เพราะแต่ธุรกิจมันก็จะมีข้อมูลมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน บางธุรกิจพวก Website ต้องเซตแบบนี้ พวกโซเชียลมีเดียต้องเซตแบบนี้ อีกธุรกิจหนึ่งไปเน้นที่โซเชียลมีเดียไม่ได้เน้นที่ Website เท่าไหร่ แต่สามารถทำให้มันประสานกันได้และลงตัวออกมาดีที่สุด นี่แหละตอบโจทย์มาก คือมันจะปรับให้แต่ละแพลตฟอร์มทั้งโซเชียลทั้งเว็บได้มากกว่าได้ยืดหยุ่นกว่า คือระบบ auto bot chat ที่ผมเคยเจอมาบางตัวเนี่ยมันจะปรับเข้าได้ดีแค่บางแพลตฟอร์มเท่านั้น บางที่ก็ดีเฉพาะกับแค่เว็บ บางที่ก็ดีเฉพาะกับแค่โซเชียลมีเดีย แต่ถ้าจะให้ทั้งเว็บทั้งโซเชียลมีเดียทั้งทุกอย่างอะไรเงี้ยที่มีมาประสานกันลงตัวเข้ากันได้ทั้งหมดอะมันหายากมาก มันทำไม่ค่อยได้ ซึ่งถามว่ามันดีกว่า chatbot ไอ้แบบแรกแบบทั่วไปที่ผ่านมาไหม มันก็ดีกว่าแหละ เพราะมันสมบูรณ์มากกว่า แต่ บางเจ้าก็ยังมีปัญหาไอ้เรื่องนี้อยู่ ที่เข้ากับแพลตฟอร์มหนึ่งได้ แต่ไม่ work กับอีกแพลตฟอร์ม อีกหลายๆแพลตฟอร์ม มันมีจริง ๆ แล้วผมก็เจอมากับตัวได้ใช้มากับตัว จนมาเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละ เพราะว่าบางทีทีม IT หรือว่าทาง IT Solution อะไรของเขาอะอาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งมากพอ ก็เลยแอบยังมีติดตรงนู้นติดตรงนี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของ Ajubu AI อ่ะคือมันครบอ่ะคือมันผ่าน checklist ทุกข้อของผมเลยอ่ะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่จะเลือกใช้พวกเนี้ยผมก็อยากให้เลือกดูดีๆนะครับเพราะรายละเอียดมันเยอะคือบางเจ้าบางบริษัทเนี่ยเขาขายเก่งมากเขาอาจจะทำแบบโอ้มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายดูล้ำดูว้าวล่อตาล่อใจมาก แต่ใช้ไม่เสถียรสักอย่างก็มีแล้วก็ใช้มาแล้ว ซึ่งถ้าจะเลือกใช้ของเจ้าไหนอ่ะให้เลือกบริษัทที่ dev มาดูดีๆ มีตัวที่แบบประสิทธิภาพดีๆเสถียรเสถียรเนี่ยมาแล้วบ้างหรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือให้ดูผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ใช่ไปดูแค่ฟังก์ชันที่เขาเสนอมาแล้วมันว้าว จนลืมวิเคราะห์ไอ้เรื่องที่ผมบอกไปมาเมื่อกี้ด้วย ผมบอกตรงๆแบบตามตรงเลยว่าไอ้ตัว Ajubu AI เนี่ยมันผ่าน checklist ทุกข้อของผมมาอย่างละเอียดและผ่าน checklist ที่เป็นมาตรฐานที่เป็น KPI ของผมทั้งหมด ซึ่งมันพัฒนาโดย Cipher เราเองนี่แหละ ที่มั่นใจในทีม IT และก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรง อ้างจากประสบการณ์และผลงานที่ผ่านมาของผมทั้งหมดเลยครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่นี่เลย ว่าเราทำอะไรให้ใครมาแล้วบ้างสำเร็จอะไรไปแล้วบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ตัว Ajubu AI เนี่ยเขาใช้ Machine Learning ที่เป็นโมเดลเดียวกันกับ ChatGPT เลย หรือว่าพูดได้ว่าเป็น ChatGPT เลยก็ได้ แต่เอามาเชื่อมกับการขาย e-commerce เชื่อมกับ CRM ตัว top top อีกอย่าง HubSpot อย่างเงี้ยใครๆก็รู้จัก ซึ่งถ้าพูดคำว่า ChatGPT มาเนี่ยทุกคนก็น่าจะมองออกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งมันทำให้ภาษาในการตอบแชทเนี่ยเป็นธรรมชาติมาก เหมือนคนคุยกับคนน่ะพูดเป็นจังหวะจะโคนโน้มน้าวลูกค้าด้วยภาษาคนด้วยภาษาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้ดีกว่ามาก แต่ว่ามันดีและเข้ากันได้ทั้งหมดเสถียรทั้งหมดก็มันโมเดลเดียวกันกับ ChatGPT นะทุกคน ซึ่งมันทำให้ข้อมูลในธุรกิจเนี่ยเชื่อมและ flow เข้ากันได้ work ที่สุดทำให้ปิดยอดขาย หรือว่าตอบโจทย์ในธุรกิจได้มากขึ้นไปด้วยเนี่ยผมเล่าจากใจเลยเนี่ยเล่าจากประสบการณ์ตัวเองเลยเนี่ยเอาแล้วถ้าใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากรู้ข้อมูลอยากทดลองใช้อยากให้เราไปช่วยอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูข้อมูลที่นี่ได้ หรือติดต่อมาได้เลย ทักแชทมาได้ สอบถามได้เม้นได้ทุกช่องทางเลย ผมอยากให้ลองเอาไปทดสอบใช้กัน แล้วธุรกิจของทุกคนจะดีขึ้น work ขึ้นแบบมากๆ จริงๆ ผม confirm แล้วถ้ามีอะไรดีๆเจ๋งๆอีกผมก็จะมาบอกในคลิปหน้านะครับ